ฉัตรนาราคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะครับ คืนนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านฉัตรนารานะครับ ในอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ ตัวอาคารร้านเป็นโทนสีขาวนะครับ ดูสว่างสะอาดตามากๆเลยนะครับ แล้วก็ภายในก็โล่งสะอาดนะครับ ร้านมีอยู่ 2 ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้องเลี้ยง ห้องจัดเลี้ยงนะครับ เรามาดูรายการเมนูกันครับ หน้าแรกก็จะเป็นอาหารแนะนำนะครับ เมนูอาหารก็มีหลากหลายนะครับ ส่วนราคาก็อยู่ในเรทปานกลางนะครับ มีพิซซ่าด้วยนะครับ ร้านนี้เจ้าของร้านน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกันเองด้วยนะครับ เมนูมีหลายหน้านะครับ ผมก็พยายามเก็บทุกหน้านะครับ รายการเมนูพร้อมราคาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สั่งอาหารเสร็จก็พาเด็กๆขึ้นไปสำรวจชั้น 2 กันนะครับ บริเวณชั้น 2 ก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะครับ อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าเราสั่งอะไรทานบ้าง ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน มักกะโรนีกุ้ง สลัดไก่ย่าง ผัดไทยกุ้งสด ลาบหมูทอด เต้าหู้ทรงเครื่อง อร่อยทุกจานครับผม